คลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเวลา เพราะฉะนั้นมาถึงนี่เราก็เลย โทรมาเลื่อนนะครับ นัดเป็นบ่าย 3:30 นะครับ ตอนนี้ก็ถึงครึ่งแล้ว หลายภพหลายชาติกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า กว่าจะชนะมาร ตรัสรู้เห็นธรรม นำมาประกาศสั่งสอนให้กับศรัทธาประชาชน โดยเฉพาะพวกเรา ที่ถือว่าเป็นอนุชนคนรุ่นหลัง พุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ ตามที่พวกเราร่ำเรียนมาในพุทธประวัติ พระองค์ไม่ได้ขี่เครื่องบินบรรลุธรรมนะครับ แต่การบรรลุธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ประทับนั่ง อยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นั่งท่าขัดสมาธิหรือว่าขัดสมาธิ นะครับ พิจารณาธรรม ชำระกิเลสออกจาก พระทัยของพระองค์ จนกระทั่งได้บรรลุเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ให้โอวาท แสดงถึงพระคุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเรายังจำได้ 5 ประการก็คือผม ขน ไม่ว่าจะเป็นสระผม แปรงฟัน เพื่อชำระ ขี้ฟัน ออกจากฟัน แสดงว่ามันไม่สะอาด เพราะฉะนั้นพระคุณในการบรรลุธรรมจึงมีนานับประการเช่นกัน เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าพระบริสุทธิคุณ เพราะฉะนั้นก็แสดงออกถึงคุณธรรมด้านของคารวะธรรม นะครับ ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
วันนี้ถือว่าวัดพระธาตุหริภุญชัยนั้นได้มีโอกาส ต้อนรับ สามเณรที่บวชภาคฤดูร้อน ซึ่งจากการที่ได้ถาม พระอาจารย์ก็ ทราบว่า บางรูปก็จะลาสิกขาบางรูปก็จะเรียนต่อ โดยการที่ ยังบวชเป็นสามเณร วัดพระธาตุหริภุญชัยนั้น มี เจดีย์ที่สำคัญคือองค์พระบรมธาตุหริภุญชัย แล้วก็ มี สิ่งสำคัญอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะ ประเพณีที่ สำคัญของวัดพระธาตุก็คือ ประเพณีสรงน้ำพระบรมธาตุ
สังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโก ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
แรกๆน้ำโมเนี่ยนอกจากปราบผีได้อดเนนตัวนี้ได้เลย น้ำอย่างแถม น้ำแข็ง น้ำสามัคคีเสียสละ ลูกเนนจะซิกวันผู้วันฮืออย่าง3 วันนี่ก็จะฮึกกึดโอ้ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งที่ผมได้บวช ครั้งหนึ่งที่ผมได้โกนผมห่มเหลือง ครั้งหนึ่งที่ผมได้ปะพระอาจารย์ ครั้งหนึ่งที่ผมได้ปะพ่อประพันธ์แก้วเก๋และครั้งหนึ่งที่พ่อแม่อดหลับอดนอนดูแลเอาใจใส่เฮา สิ่งเหล่านี้จะเป็นบุญเป็นกุศลมาค้ำจุนให้ลูกในนั้นปลอดจากสิ่งบดี เพราะว่าประเดี๋ยวนี้ มันหนักเหลือเกิน วิถีชีวิตวัฒนธรรมล้านนาเก่าๆนี่ หนึ่ง เราอยู่ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา สองเรามีความเชื่อ สามเรามีประเพณีจารีตฮีตฮอย นี่อย่างพ่อประพันธ์ถึงแต่งเพลง ผีเนี่ยมันนึ่ง จำเตือครอบครัวนั้นมีลูกมีผัวแล้วครอบครัวนี้มีลูกมีเมียแล้วได้เบอร์โทรกันนะถูกจะต่างกันโทรอู้กันอยู่ ตีสองตีสามมารับมานอน โหล จุ๊บจุ๊บเนี่ย สลีดอย่างบอกกันจุ๊บจุ๊บเจ็บเจ็บกันนะ มารับมานอนนะ มารับกัน เนี่ย แม่ยิงวัยรุ่นนะถ้าแม่โทรว่าโหล เจ้ามีบ้างบีแกเนอะจะไปได้เซ็ตละเอเดอเอเดอปิดแบบ ถ้าแฟนโทรไป โหลบ่ต้องมาอู้ว่า แต่ว่าย่ำว่าเนี่ยสลีดอย่างบอกนั่นนะ นะ <laughs> มันมีทั้งดีและบ่ดี ไอ้ สร้อยนี่งามนะเจ้า เอื้อมมืออย่าไปจับสร้อยคนใจคนใจโอ้อย่านะอย่านะจะไปมายุกของกูเนี่ยอันนี้ลูกกูชื่อเฮ้อนะแหม ยกจะอี้บ่ได้แค่ตายกับปุดเท่าก็เทยหลกอุยหัวกันกับปุ๊บปับปุ๊บเท่ากัน ไอ้คอกูใจ ตายถ้ามันก็ตึกเอาสร้อยไปเลย
พี่นุกไปไหน
อ๋อมีกล้องตามมา ปล่อยแถวสามมายัง
อาจารย์ครับไปทางไหนครับ
ไปตรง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  ไปตรงนู่น
ไหนครับ
ไปตรงนู่นนู่นนู่น
ตรงนี้นะครับ
เออ
เฮ้ยกลับมากลับมาผิดแล้วกลับมากลับมา
ไม่ต้องบอกเขาไม่ต้องบอกเขาหรอกไม่ต้องบอกเขา
ทันไหมทันไหมด้านหลังทันไหม ไปทางไหนครับ
ไปเลย
ตรงไปตรงไป มันใช้ไฟเนอะมันใช้ไฟเนอะ ไปแล้วถ้ามันตันก็ออกมา
ไปเลยไปเลย มันมีทางไป
ไม่ต้องบอกเขาไม่ต้องบอกเขาไปกันไปเอง เอาไม่เป็นไรหาเองดิ
ลงมาทางออกเองไปไป
หาเองหาเอง
ตามหัวหน้าเรา ตามรองหน้ามา ไอ้นี่
ไปเลยไม่ต้องบอกเราให้ทำเองหาเอง
ไอ้ทุกคนกำขากล้องห้องเหนือคนกำขากล้องนี่นะ
มองเห็นแล้วมองเห็นแล้ว
ตายใช่เปล่า กล้องอย่างเนี้ยดีสุดๆแล้ว
ตามมาตามมา ตามมาเร็ว ตามมาตามมา ก้ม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  มีบันไดบอกด้วยนะพี่
スイカの種をもっと遠くまで飛ばそう。ピーチボールを抱え水辺に走ろう。入道雲うんちに似てるって笑おう。太陽が一番元気な季節。
去年の夏休み終わった時からずっと待っていたんだ今年の夏休
影踏みして遊ぼう。夏休みワンクラブ。かき氷を作ろう。夏休みワンクラブ。
มีบันไดนะ
เปิดเลยนี่ยังมาเปิด
洗濯物があっという間に乾くわ。同窓生から暑中見舞い届いた。手作りの風鈴チリンとなったわ。太陽が一番元気な季節。日焼けはお肌にあんまり良くないけど、ちょっと子供の気持ちに戻れる夏休み。日傘さしてお散歩、夏休みワンクラブ、トウモロコシ茹でましょう、夏休みワンクラブ。
浴衣でも踊り、夏休みワンクラブ。
สวัสดีครับ
花火が綺麗だね、夏休みワンクラブ。夏休み。
ไม่มีใครมาเพื่อนเลยอ่ะ อ๋อ